นี่จะรออะไรอยู่ไปกดไลค์เร็ว
สวัสดีครับ ผมเป็นนิวก็จะมาแจก add-on moreitem กันนะ ยังได้สร้างโลกใหม่มาก่อนเลย โหมดสร้างสรรค์ แล้วก็ตั้งชื่อว่า moreitem จะต้องใส่ทั้ง Resource Pack และ Add-on นะถึงจะทำงาน แล้วก็ต้องใส่ Resource Pack ด้วย อันนี้ผมทำแยกกันไว้ มันจะไม่รวมเข้าด้วยกัน แล้วก็เปิดฟังก์ชันการทดลองทั้งหมดเลยนะ จริงๆอาจจะไม่ต้องเปิดก็ได้ แต่ว่าผมจะเปิดทั้งหมดเพื่อความชัวร์ อันสุดท้ายเปิดไม่ได้นะ โอเค เปิดได้แล้ว แล้วก็เปิด Activate Cheat ด้วย สร้างเลย โอเค สร้างเสร็จแล้วนะ แล้วนี่มันก็สร้าง Command Block มานะ ฟังก์ชันทั้งหมดนี้จะอยู่ใน Command Block นี่ ผมทำการเก็บ Add-on ไว้ใน Command Block ไม่สิ ผมเก็บฟังก์ชัน นี่คือดาบที่ตีแรงที่สุด แล้วนี่คือที่ขุดที่ขุดเร็วที่สุด แต่มันพังก็พังเร็วเหมือนกัน จากนั้นมันจะมีไอเทม นี่ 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 แล้วก็นี่ แล้วก็นี่ มาเริ่มกันเลยนะ ผมขอเอา Warden มาก่อน นี่ใส่อารมณ์ภาษาไทยผมลืมไป ตีทีเดียวจะตาย แต่ดาบมันจะใหญ่ไปนิด อย่างนั้นไปที่ไอเทมต่อไปที่ขุดเร็วที่สุด แต่ก่อนอื่นขอเป็น Survival ก่อน โหมดครีเอทีฟมันจะไม่เห็นผล ลืมเอ่ยค้าง นี่คือโหมด Survival นะมันดูดบล็อกไม่ได้นะ ที่ขุดนี้จะขุดได้ไวมาก ขุดทีนึงพังหมดเลยแต่ว่าบางอย่างมันก็ขุดไม่ได้มันจะขุดบล็อกแร่ไม่ได้ก็คือความจริงไอเทมนี้นะผมคิดว่ามันกาก ขุดไวมาก อันที่มันดูดบล็อกได้ผมไม่ได้ใส่ add-on หรือ resource pack นะแต่ผมไปตั้งค่าที่ตัวเกมให้มันดูดบล็อกได้ มีเท่านี้แหละแล้วต่อไปก็ไอเทม นี้ Big Boom Bomb เมื่อเราใช้ปุ๊บ เราจะตายทันที เพราะว่ามันเป็นระเบิดพลีชีพใส่ตัวเอง พอดีผมไม่ได้ทำระบบป้องกันไว้ตายไว้ ผมตั้งใจให้มันทำลายตัวเองแบบนี้แหละ แล้วนี่ก็คือบล็อกหญ้า มันมีประโยชน์อะไรไหม มันก็แค่วางหญ้าทับ ไม่น่ามีประโยชน์อะไรมาก ก็คือทำให้เราย่อตัวได้โดย แล้วนี่ก็คือบอลสายฟ้าเมื่อเราปาไป มันจะมีสายฟ้าผ่าทันที ซึ่งมันทำร้ายตัวเอง แต่ก่อนอื่นเขาเปิดเกมดูคลิปเอ็นไว้เราเล่นก่อน ต่อไปก็บอลสายฟ้าทำร้ายตัวเอง ต่อไปยังเหลือลูกบอลอีกนี่ไงนี่คือลูกบอลลาวา ถ้าเราปาไปปุ๊บมันจะมีสร้างลาวาขึ้นมามันสามารถทำเครื่องราดลาวาได้ แต่มันก็ทำร้ายตัวเองเหมือนกันถ้าไม่มีกันไฟ เขาเปลี่ยนเป็นครีเอทีฟก่อน แล้วก็ยังเหลือลูกบอลอีกเยอะนะยังอันนี้ยังไม่หมดนะยังเหลืออีก นี่คือบูมบอล ซึ่งเวลาปาไปมันจะสร้าง TNT ออกมา ซึ่งอันนี้จะปลอดภัยกว่า Big Boom Ball ส่วนลูกบอลสายขวานี้มันมีประโยชน์อะไรหรือ ขอลอง จริงๆอันที่นี้มันมี damage เบามาก damage มันเบาสุดๆเลย แต่มันจะเผาไฟ แต่ตอนนี้ผมขอลองเอาเอฟเฟกต์กันไฟก่อน แล้วก็ใช้ลูกบอลสายฟ้า ไฟมันก็จะยังติดเราแม้ว่าเราจะมีกันไฟ ไฟมันก็จะยังติด ถ้าเป็นลูกบอลลาวา ถ้าเรามีกันไฟก็จะไม่สร้าง damage กับเราเลยแม้แต่นิดเดียว แต่ไอ้ตรงนี้ยังไม่หมดแค่นี้ยังเหลืออีก พิเศษด้วยเราจะสามารถสร้างฟาร์มหมูฟาร์มวัวได้แบบสบายๆ เอาเฮ้ยทำไมมืด อ๋อ โอเครู้แล้ว นี่มันมาปรับแสง แล้วก็เอาม็อบอะไรก็ได้มา จะเอาใส่ name tag หรือว่าเอาชื่อตั้งก็ได้เหมือนกัน ผมจะตั้งชื่อไก่ อันนี้จะตั้งชื่อว่า Chicken Farm แล้วกัน แล้วนี้จะ ตั้งชื่อ เอาครึ่งหนึ่งก่อน เดี๋ยวเขาจะตั้งชื่อว่า Cow Farm โอเคผมจะเอาคำว่า Chicken Farm ไปตั้งชื่อตรงนี้นะ มันก็จะกลายเป็นฟาร์มไก่ขึ้นมา มีเนื้อไก่ มันจะผลิตเนื้อไก่มา ด้านบนจะเป็นกรง spawn monster ซึ่งไก่มันก็จะเดินตกกองไฟตรงนี้ แล้วมันก็จะกลายเป็นเนื้อไก่ ส่วนนี่คือ cow farm มันจะสร้างฟาร์มวัวขึ้นมา มีเนื้อวัวพร้อม แล้วมันก็จะผลิตวัวออกมา ซึ่งมันเป็นฟาร์มที่สร้างอาหารได้เลยทีเดียว ถ้าเป็นฟาร์มไก่แล้วก็ จะได้ขนนกไหม โอเคได้ขนนกด้วย ส่วน command block นี้ มันจะไม่สามารถทำลายได้ สุดท้ายที่มันทำลายมันก็จะ reset มาใหม่ หรือว่าเปลี่ยน ก็จะเปลี่ยนไม่ได้ วิธีเดียวที่จะทำลายก็คือต้องถอด add-on นี้ก็ออกก่อน นี่คือฟาร์มหมูนะ แล้วก็ซึ่งถ้าพิมพ์ผิดปุ๊บ มันจะไม่ทำงาน มันจะไม่สร้างฟาร์มนะ มันต้องพิมพ์ให้ถูกต้องทุกบรรทัดเลย ทุกตัวอักษรสิ ไม่ได้ทุกบรรทัด โอเค แล้วก็ นี่คือฟาร์มหมู สร้างฟาร์มใหญ่มาก หวังว่า add-on นี้จะอำนวยความสะดวกให้ได้นะ แต่ถ้าหากวางซ้อนกันน้ำมันจะท่วมได้ ดังนั้นเวลาวางก็ระวังด้วยนะ และถ้าใครไม่มี add-on หรือว่าใครสิ่งมีชีวิตแบบนี้ก็จะต้องมาทำป้ายชื่อแล้วก็ต้องจับสิ่งมีชีวิตหนักหน้าดู แต่ส่วนอันนี้นะมันจะไม่มีการกำหนดเวลานะ มันวางปุ๊บมันจะสร้างฟาร์มทันที โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แต่ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับ ไปก่อนละบาย